สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้อยู่กับหยิ่นหยาง อี พี ที่ สามสิบห้า นะคะ อี พี นี้เหมือนว่าหยิ่นเนี่ยจะได้ไปเป็นผู้จัดการของบอลนะคะ ตอนที่ อี พี นี้ออนเนี่ยก็คือแบบโอเคช่วงนี้ไม่มีเวลาดูเนาะ แล้วเลื่อนใน Twitter คือต้องรีบเลื่อนผ่านอย่างไวนะคะ โชคดีที่เหมียวแบบแทบไม่ว่างเลยแม้แต่จะเข้าไปดูใน Twitter เพราะฉะนั้นก็เลยโอเคไม่ได้ถูกสปอยอะไรมากนะคะ เห็นแค่ภาพนิ่งที่แบบเป็นภาพที่บอลแบบถือกระเป๋าด้วยตัวเองด้วยหน้าที่เหนื่อยมากๆด้วยหน้าที่หนักมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าหยิ่นที่มาเป็นผู้จัดการบอลเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แน่นอนว่าไม่เหมือนตอนอยู่กับพี่วอแน่ๆ เพราะว่าอยู่กับพี่วอก็คือ พี่วอไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ <laughs> พออยู่กับบอลจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับหยิ่นหยางเทปนี้นะครับเราจะมาเป็นผู้จัดการของบอลณดลนะครับผมหนึ่งวันมาดูซิว่าการทำงานเป็นผู้จัดการเนี่ยมันจะมีอะไรยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวศิลปินนะครับน้องบอลนะฮะต้องเรียกน้องบอลแล้วนะครับตอนนี้เป็นแบบ ผู้ดูแลเขาก็แต่งหน้าทำผมอยู่ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการเป็นผู้จัดการหนึ่งวันมันจะมีอะไรยังไงกันบ้างดูกันครับผม การเป็นผู้จัดการดาราที่ดีนะครับเราจะต้องแบบ คอย take care ตลอดเวลา ไม่ได้ไม่ได้ห้ามท้องว่าง
คือส่วนหนึ่งของการเป็นผู้จัดการเนี่ยต้องดูดวงก่อนขึ้นโชว์ด้วย
จริงดูจากโหงวเฮ้งแล้วเนี่ยอนาคตต้องดีแน่ๆเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
เฮ้ย สิบห้ามิถุนาสี่หนึ่ง
เอาละ ลองสับไพ่ก่อน
เฮ้ย มันอยู่คนเดียวอ่ะ
มีจังหวะเขาซะด้วย
เปิดไพ่สามใบไม่ต้องลุ้น เดือนเลขหกเลยมันหมายถึงว่าเดือนหก
เฮ้ย
แต่สีแดงนะกูว่าช่วงนี้นะมึงแบบ ได้เป็นทหารไง
เฮ้ย
กูจะกรีดไพ่ใช่ไหม แล้วมึงก็แบบ เห็นอะไรแล้วมึงก็เลือกไพ่นั้นมาแล้วกูจะทายว่าไพ่ที่มึงเลือกคืออะไร ไพ่อะไร เลือกเลือกมีในใจใช่ไหม
มีละแต่เล่นในกล้องดูทีหนึ่งได้ไหม
โพธิ์ดำใช่ไหม
เฮ้ย
มาถูกทางว่ะแต่ว่าไม่เชื่อหรอกมันอาจจะฟุกไงมันมีโอกาสแบบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มากกว่าหกใช่ไหม
เลือกตรงกลางๆอย่างน้อยก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววะ
อย่างน้อยอย่าบอกว่าเลขเก้านะ
ก้าวโพดำเหรอ
เออ
เฮ้ย
เก้าโพธิ์ดำ
มึงไม่ได้ทำมึงรู้ได้ไงเนี่ย
มีอยู่ใบเดียวให้กูเลือก
<laughs> โอ้ โคตรเซียน เซียนตัดเซียน
โอ้โหแป๊บนึง
ศิลปินจะต้องไปทำงานแล้วเนี่ยยังนั่งเล่นไพ่
เอาล่ะ วันนี้นะไม่ทำงานนะไม่ต้องตื่นเต้น
ครับ
เวลาเจอจังหวะเจออะไรนะมันก็เข้าไปแล้วก็แบบ
รอจังหวะดีๆนะ
ครับ
ก้มหลบ
เฮ้ย
นี่ก็แบบ
ก้มหลบ
แล้วก็แบบฮุกซ้ายขวาไอ้นี่มันแบบสายมุดอยู่แล้ว
อ๋อ อืม อืม
มึงดันหัวได้
เฮ้ย
ช่วงตัวมึงยาวอยู่แล้ว
นี่กูเตะกับเด็กปะเนี่ย
มันไม่ใช่มาเป็นนักร้อง
ครับผม
เดี๋ยวต้องเจอแฟนคลับเยอะแยะมากมายไปตื่นเต้น
หิวน้ำอะทำไงดีอะ
เอาผู้จัดการเวอร์ชันไหนถ้าเวอร์ชันนี้หนูลูกหยิบเผื่อพี่ด้วย
<laughs>
หนูหยิบมาเผื่อพี่ด้วย แล้วก็
อุ้ย
ตักน้ำแข็งมาให้พี่แก้วนึงด้วย
นี่คุณพูดถึงใครหรือเปล่า
ไม่รู้เสียงเมื่อกี้ลั่นสุดเลยอะ
อ๋อ แล้วชงแล้วชุดผมต้องยังไงอะ
เหลียวชุดอะที่งานเขาเตรียมมาให้หมดแล้วแต่ว่าเหมือนเขาจะบีบว่าที่งานได้ใส่รองเท้าสีขาวนะคู่นี้เหรอ
แล้วนี่สีอะไร
กูว่าออกไปทาง
<laughs>
ครีมครีมละ ต้องเป็นผ้าใบ
เอา
พกมาปะเนี่ย
เงอะเงอะ
แย่ละ ใส่ของกูได้ไหมไม่มีรองเท้าด้วยเหรอ
ใส่ได้ป่าวะ
อ่าใส่รองเท้ากูอ่าใส่รองเท้ากูด้วย อ่ะ
<laughs> อันนี้น่าสนใจแล้วแล้วมันเปียกด้วยนะ เหยียบน้ำมาปะเนี่ย
มาเป็นลุคผู้จัดการละเราต้องเตรียมตัวไง มาเดี๋ยวกูจะบีบให้ฟังว่างานนี้ต้องทำอะไรบ้าง
มา
งานนี้ร้องเพลงสองเพลงก็จะมีเล่นเกมสองเกม
เออ
ว้าว
แล้วก็มีถ่ายรูปรวมกับผู้บริหารอันนี้มึงต้องทำตัวให้มันแบบ
สำรวมเหรอ
อ่าไหนลองซ้อมซ้อม
มี ตัวอย่างเป็นไหมเวลายืนต้องแบบ
ซ้อม
อย่างนี้เหรอ
ไม่ได้อันนี้ posture ไม่ดีมันต้องแบบยืนตรงๆแล้วก็แบบ
อ๋อไม่ได้เหรอ
ตรงไปอันนั้นทหารเดี๋ยวก็ได้เป็นหรอก
โอ้โห
แบบมันต้องแบบนิดกลุ่มนิดนึง
อ๋อแล้ว
กลุ่มนิดนึงแบบ
อ่าอะไรแบบนี้
ยิ้มได้ยิ้ม โอเค
อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นแบบผู้ผู้บริหารแล้วก็
ตอนนี้เราเราไปยังไงไปยังไงวันนี้
เดี๋ยว ขับรถไป
เฮ้ย
แล้วก็มีถ่ายรูปผู้โชคดีสิบท่านด้วยก็จะเป็นเหล่าแฟนๆ
ผู้โชคดีสิบท่าน ว้าว
แล้วก็จะมีสัมภาษณ์พูดคุยเล็กน้อยเป็นแบบสไตล์ตัวเองได้เลย
ได้เลย
จำได้ไหมเนี่ยกูพูดอะไรไปเดี๋ยวทวนดิ
มันจำได้อยู่แล้ว
อ่ะ
ร้องเพลงสองเพลง
อะไรอีก
เล่นเกมสองเกม
แล้วไงต่อ
ถ่ายรูปกับผู้บริหารถ่ายรูปกับผู้โชคดี
แล้วอะไรอีก เออ
สัมภาษณ์นี่เป็นไง
โอเคครบ รู้เรื่อง
professional professional นี่
อย่างเงี้ยดูแลตัวเองได้ละไม่ต้องมีผู้จัดการมึงดูแลตัวเองเลย โอเคไหมไปเลยดีกว่า
ไปเลยไหมล่ะ Let's go หนักอะเปล่าหนักว่ะ
ทีนี้ต้องเข้าใจใหม่ก่อนว่าผู้จัดการกับ คนรับใช้ไม่เหมือนกัน ผมมีหน้าที่จัดการงานให้คุณคุณก็ต้องดูแลตัวเองในเบื้องต้นด้วย
เออ
เข้าใจหรือเปล่า
จิตใจ
ทราบแล้วเปลี่ยน
ครับผมครับนายเออผู้จัดการไม่มีแบบเต็มลงเต็มล่มอะไรหน่อยเหรอ
ไม่มีไม่มีเราก็ตั้งแต่ทำงานมาตรงนี้ไม่มีไม่เคยเจอด้วย
อ๋อ <laughs> ผู้จัดการครับ
ว่าไงครับ
คือเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่มั่นใจเรื่องการเดินแบบมันมัน
ถามผมเหรอถามผมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
<laughs> ใช่เออแบบเดินเร็วเดินช้าเดินแบบมีหมุนตัวไหมหรือยังไง
ผมว่าอย่างนี้ ขึ้นไปดูเวทีหน้างานก่อนเขาเล่นจริงจังมาเลยคุณก็จริงจังแล้วแบบล้วงกระเป๋าไปบอกว่า safe สุด
อ๋อแบบล้วงล้วงกระเป๋าคนคนดูได้ไหมล้วงคนดูได้ไหม
แล้วก็ ได้ได้ติดมือถือมาก็หานะกูด้วย
อ่าเฮ้
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ อุ้ย มัวแต่คุยมันต้องเลี้ยวซอยนู้นทำไมชวนคุยอ่ะ
เอาโถ่เอ้ย
เลยแล้วเนี่ยเห็นไห
ผู้จัดการขับรถเลย
มันเลยเห็นไหมแต่ว่าพัทยาซอยมันเชื่อมเชื่อมกัน
อืม
เราก็ไปซอยหน้าแทน จริงๆลูกค้าเขานัดประมาณบ่ายสองเนาะเราก็ตอนนี้มัน อีกสิบนาทีอ่ะจริงๆตามแมปก็ก็พอดีแต่ว่า คิดว่ายังไม่ต้องโทรแจ้งมันยังไม่ได้เลท
นี่
เรายังแบบเวลามันสำคัญไง แต่ตอนนี้ดูทางสำคัญกว่า
เหลือเวลา
เหลือ
อีกสิบนาที
ใช่มันทันอยู่แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรแจ้งลูกค้าเอาเลยแล้วกัน <coughs> ไม่มีคลิป สวัสดีครับคุณแบงค์ อันนี้ผมผู้จัดการบอลณดลนะครับมาแทนคุณโก้ครับใช่ครับผมใกล้ถึงแล้วครับประมาณห้านาทีครับผมแล้วเดี๋ยวมีคนมารับไหมครับหรือว่าเราต้องไปจุดไหนเอ่ย
มีมีครับเดี๋ยวเราไปตรงเราเดี๋ยวเราให้เกียรติไปรอตรงที่จอดรถ
ได้เลยครับผมโอเคครับ กูก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าทำเป็นเล่นไปโถ่เอ้ย
นี่เป็นไงล่ะ หรือว่าเป็นผู้จัดการเลยไหมไม่ต้องรับงานแล้ว
รับงานดีกว่า
เราอ๋อโอเค
รับรับงานดีกว่า
พี่ยินครับเราถึงแล้วเหรอครับพี่
เอ้าเฮ้ยยังไงเนี่ย
นู่นเขาโบกนู่นครับคุณพี่
คันข้างหลังก็โบกคันหน้าก็โบก
อ้าว
ยังไงครับผมต้องจอดตรงไหนครับได้เลยนะครับ โอเค เราถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ส่งศิลปินไปทำงาน แล้วยังไงอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงงานกันที่เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับเราเหลือเวลาเตรียมตัวอีก
แบตหมดใช่ไม่ได้ชาร์จ
โอ้โหแต่ละคนกูก็ไม่มีไปสองสิบแล้วก็เตรียมตัวห้าสิบนาที
ก็ยี่สิบนาที
เดี๋ยวพี่เขาพาไปห้องแต่งตัว
เออว่ะ อันนี้คนงงนะใครคนไหน ศิลปินคนไหนผู้จัดการครับเนี่ย
กูว่าดูจากรองเท้าไม่ใช่กูละ หิวท้องอะไรไหมครับเดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ยผมค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างหิวแล้วตอนนี้จริงๆ
อยากได้อะไรพูดมา อยากกินอะไรครับ
ผมอยากกินของแบบจุกจิกอะแบบจุบจิบอะ
อย่างเช่นพูดมา
เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ย
กรอบไหม
กรอบ
ไม่เอาน้ำเปล่าเหรอแต่ว่ามันต้องใช้เสียงหรือเปล่า น้ำเปล่าไม่เย็น
ฝีมือฝีมือของผมอะมันกินน้ำอะไรก็ได้
อ๋อมันเปิด track ก็เป็น sync อยู่แล้ว
มันเป็นสิ่งแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ลองสด
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
จะบ้าหรือเปล่า
เอออ่ะตอนนี้เรากำลังไปไหนกันฮะ
ห้องรับรองอะไรรอทำงาน
อ่า
นี่
เฮ้ยอันนี้คือเช็คอะไรฮะ
เปิดมีตังค์เปิดมีตังค์ไม่ใช่นะครับอ่า เอวได้ไหมเดี๋ยวก็ไป fitting เฮ้ยเอวสามสิบเองเหรอใช่
อาจจะได้
ไปฮะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
เฮ้ยที่ไหนครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนถือไหมครับ
ถือได้เลยครับผม
โอเคครับ ห้องไหนเนี่ย
ห้องนี้ไง
โอเคห้องนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ย มีคนเข้าครับพี่
เดี๋ยวไม่ต้องตื่นเต้นนะเดี๋ยวจะเข้าขึ้นเวทีอยู่แล้ว เก่งใส่ได้เปล่า
อาจจะต้องยัดนิดนึง
เราเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีแล้วเร็วๆมันต้องคุมเวลา
เฮ้ยมันแค่เสื้อกับกางเกงมันแต่งยากจังวะเฮ้ย
สวัสดีครับนี่คือหยิ่นหยางครับผม
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับโอ้โหโคตรเท่แบบโคตรเท่ครับน้อง
โอ้ย วันนี้นะครับผมโอ้ย
ไปครับไปครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ
เฮ้ยผู้จัดการคันผมเว้ยทุกคน เอาแล้ว
ไหนซ้อมซ้อมเดินแบบหรือซ้อมเดินแบบ
ขอเพลงครับ
ตื้อตื้อตื้อ
ตึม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 
ดึมดึม
เริ่มแรกไหมในผมขอตัวอย่างนะครับตื้อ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 
ยิ้ม รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
งั้นบีฟให้กูฟังหน่อยเพราะกูไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ฟัง
ร้องเพลงก่อนแล้วค่อยไปเล่นเกมอ่ะ
อ่ะมาแล้วรีบกับผู้จัดการเขายังน้องทานอะไรได้ไม่ได้บ้างครับผม
น้องทานได้ทุกอย่างเป็นคนทานง่ายกินง่าย
นี่เป็นไงล่ะ
อ๋อโอเคแล้วแล้วมีอะไร concern ที่ต้องห้ามทำบ้างฮะ
เอ่อไม่มีครับน้องเป็นคน friendly
ทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ทำได้ทุกอย่างแฟนคลับน่ารักครับรู้ว่าทำอะไรได้ไม่ได้แต่
อ่าโอเค
ใช่ครับแฟนคลับรู้ครับแต่ผู้จัดการไม่รู้ฮะ
เลิศ
โอ้โหเป็นไง เออใช่ไหมล่ะ
มึงว่ากูทำตัวเป็นพิรุธไหม
ก็ไม่นะ
มาค่ะ
ไม่เด่นเลย
ก็ อุ้ยเอาแล้วถึงที่แล้วคนเต็มเลย
นี่เราถึงงานแล้วเหรอเนี่ย
ถึงงานแล้วคนเต็มเลย
ไอ้ เอาไงครับเนี่ย
เนี่ยเสียงกรี๊ดจะมาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาของพี่บอลณดลละ
เอายังไง ยังไงฮะนี่คุณอย่าตื่นเต้น
สู้ๆนะครับ
แบบพอมันเริ่มใกล้ขึ้นแล้วผมจะแบบตื่นเต้น
เต็มสิบความ panic ตอนนี้ให้เท่าไหร่
ใช่ไหมล่ะ ไอ้จริงอะผมไม่ได้ตื่นเต้นร้องเพลงนะผมตื่นเต้นเดินแบบ
จำได้ไหมว่าเดินไปตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
หนึ่ง สองแล้วก็มาอยู่ตรงกลางแล้วก็มากลับมาที่เดิมแล้วก็ออก นี่
เดินกี่รอบ
สองรอบ
รอบแรกคือที่มึงพูดแล้วรอบสองอะ
finale รอบสองผมต้องเดินแหวกตรงกลางไปแล้วก็โพสข้างหน้า
จริงๆครับเวทีวันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่เพราะว่าเป็นเวทีที่เรียกได้ว่า พอตัวเลยทีเดียวนะฮะ
แฟนคลับก็เรียกได้ว่าล้นหลาม
เฮ้
แล้วเราก็มาถ่ายรายการ เพิ่มให้มันสมาธิลดลงไปอีก ในการทำงานนะครับไม่รู้อะงานมึงทำไปกูก็มีงานของกูอะ <laughs> อ่างั้นก็เดี๋ยวเรามาปล่อยให้มันทำงานนะครับหน้าที่ผู้จัดการก็หมดแล้วที่เหลือเป็นศิลปินที่ต้องแบบ entertain แฟนคลับแล้วแล้วก็ทำหน้าที่บนเวทีให้สำเร็จลุล่วง
แล้วมารับปะเนี่ยเวลากลับผมต้องกลับเองป่ะหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมารับ
อ๋อโอเค
อ่าเท่านี้เท่านี้สู้ๆเดี๋ยวผมจะยืนดูอยู่ห่างๆ
อ่ะ ได้ครับผม ขอบคุณผู้จัดการมากๆนะครับผมที่มาช่วยดูแลนะฮะไม่ได้นี่แย่เลย
แว่นนี่ยังจำเป็นอยู่ไหม
แว่นก็อาจจะจำเป็นไอ้นี่อยากได้
โอเค แต่ว่าตอนนี้ให้เขาทำสมาธิในการทำงานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมาเยอะแยะมันจะแบบฟุ้งละเพราะมันต้องเดินแบบอีกทำถามสมาธิอะทำไมมาครับ ผมจะรอฟังจากแถวนี้แหละห่างๆก็ยังห่วงๆไปละ
ได้เลยได้เลย อ่าครับ จบงานแล้วครับวันนี้นะครับแล้วก็
ได้ครับ
มึงจมสิ
เดี๋ยวถือให้ครับ
เฮ้ย ก็กินดิกินดิ เป็นข้อคิดนะครับว่าผู้จัดการดีทำงานง่าย แต่ล่ะ
สะดวก
ดูอย่างงานนี้เป็นตัวอย่าง
งานนี้คือทำงานง่ายเลย
ง่ายเลยเลื่อนปึ๊ดเลยอย่างเงี้ยนะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับหนึ่งวันของการเป็นผู้จัดการของบอลณดลนะครับผมก็ทำงานง่ายครับผู้จัดการบ้านนี้ก็จะทำงานง่ายหน่อยเพราะว่าศิลปินเก่ง
ใช่ไหมล่ะขำแล้วอันนี้ผู้จัดการตัวจริงขำแล้วตอนเนี้ย
แบบ ศิลปินทุกคนแบบจะเก่งไงจะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเขาเรียกว่ามี
อืม
skill
เหนื่อยไหมการเป็นผู้จัดการ
เออถ้าเบื้องต้นในทำในคลิปนี้ไม่เหนื่อยมากเพราะไม่ได้ดีลงานเองไม่ได้แบบคืองานหลักๆมันคือการน่าจะแบบเป็นการคุยกับลูกค้าแบบตกลงหาตรงกลางกันอะไรเงี้ยนั้นน่าจะยากหน่อย
อื ม อืม อืม อืมใช่เพราะว่าผมว่าคนทั่วไปอ่ะเวลามองเข้ามาคิดว่าเฮ้ยผู้จัดการไม่ไม่ทำอะไรยากนี่ก็แค่ก็เดินตามไปส่งคุยโทรศัพท์อะไรแค่เนี้ย
อืม พูด เดินไปเดินมาถือของอะไร
แต่ว่านี่มันมี detail
มันมี detail ผมว่ามันจริงๆมันไปยากตรงการคุยกันนั่นแหละเพราะว่าในโลกของคนที่โตแล้วอ่ะมันก็จะต้องแบบ
ใช่
ดีลธุรกิจอ่ะ
อืม
เออมันหาตรงกลางกันให้เจอผมว่ามันยากนิดนึง
ใช่
ใช่แต่ว่าเนี้ยมาเรียกได้ว่าคล้ายๆเป็น เอ อาร์ แล้วกัน ก็จัดการในเบื้องต้น
อืม
เอ อาร์ คืออะไรอ่ะหรือว่า
ใช่
Assault Rifle
Assault Rifle ใช่ครับก็จะเป็นพวกเอ็มซีเอหนึ่ง
พอดีกูเล่นเกมเยอะไปหน่อย
อะไรของมึงเนี่ย
<laughs> ติดกล้องได้อะไรได้เออก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ สำหรับเทปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับหยิ่นหยางเทปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็รอติดตามนะครับผมบ๊ายบายครับผม
ปิ้ว
ลาไปด้วยบทเพลง
ตื้อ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 จบครับผม
spoil ตัวเอง โอเคครับผมบ๊ายบายฮะ
หรือจะเกทับหรือเปล่า
เกทับ
เฮ้ย
ให้ยินตบหัวมึง
กี่ที
ทีหนึ่ง
ทีเดียวอ่ะทีเดียวมันจะแบบไม่หานี่ไม่หา
ทีเดียวก็ ไม่นับถือกูแล้ว คือแบบอ่ะมาลองดูดีกว่า
ทีหนึ่ง
ทีหนึ่ง
เน้นเน้น
เน้นเน้นเนียบเนียบ
เออ
ผมได้แปด
เฮ้ย
มันก็ไม่มากไม่น้อยหรอกเว้ย
ผมได้เก้าอ่ะโทษที
ไอ้เหี้ยตอง
เฮ้ย
ไอ้เจกูทำให้
เกมก็คือเกมอะเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ค่ะจบไปแล้วนะคะหยิ่นหยางเมื่อกี้แบบหยิ่นวอร์ก็คือหยิ่นวอร์เนาะโซฟาจะยาวแค่ไหนตัวใหญ่แค่ไหนเขาก็จะนั่งจุ่มปุกอยู่ด้วยกันนะคะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะเออเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเลยอะ <laughs> เมื่อกี้ก็คือโซฟาก็มีที่เยอะมากนะคะแต่เขาก็จะนั่งอยู่แอะข้างๆกันอย่างนี้ใกล้ๆกัน เบียดเบียดนิดนึง น่ารักน่ารักยังไงก็น่ารักเนาะแล้วก็แบบเออเวลาหยิ่นทำงานอะรู้สึกได้เลยว่าทุกครั้งที่เป็นคลิปที่หยิ่นทำงานก็คือแบบเหมือนตอนที่มีหยิ่นหยาง อี พี หนึ่งที่ไปดูเบื้องหลังตอนที่ทำอันวิวใช่ไหมก็เป็นลุค ซี อี โอ ที่จริงจังก็คือจริงจังแล้วก็พออันเนี้ยถึงแม้จะเป็นการแบบถ่ายรายการทำเป็นแบบผู้จัดการบอลที่แบบยังไม่ได้ตึงเครียดมากขนาดนั้นหรือยังไม่ได้เข้าสู่แบบโหมดผู้จัดการเต็มตัวขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกได้เลยว่าหยิ่นอะจริงจังมาก เป็นคนที่จริงจังดุแล้วก็แบบ เป๊ะในเรื่องงานนะรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องงานกับหยิ่นก็คือจะมีความเครียดขึ้นมานิดนึงว่าแบบเขา ดุแล้วเขาก็เอาจริงเอาจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนบอลก็คือเก่งจริงๆก็คือแบบทุกอย่างเนาะ ในคลิปก็คือแบบถ้าเรื่องบรีฟหรืออะไรที่แบบไม่ว่าจะเป็นตอนที่บีฟกันเล่นๆหรือว่าบีฟกันจริงๆแบบ บีฟกับทีมงานจริงๆอะคือบอลก็คือจำเป๊ะจริงตั้งแต่แบบฟังเสร็จโอเคสรุปได้จับใจความจำทุกอย่างที่เป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ต้องทำอะไรเก่งกันทั้งคู่นะคะเก่งมากๆเลยกับแก๊งนี้นะทั้งหมดรวมถึงแบบเออที่หยิ่นพูดถึงเรื่องแบบเป็นผู้จัดการมันไม่ใช่แค่การที่แบบเออแค่ดูแลศิลปินเดินตามหรือคุยโทรศัพท์มันคือแบบ มันคือการที่ต้องดีลงานนะเนาะพอมันเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรที่แบบลูกค้าเขาต้องแบบเสียเงินใช่ปะล่ะ เออมันก็มันก็คือความเครียดทั้งหมดนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันใหม่นะคะในหยิ่นหยาง อี พี ต่อๆไปแล้วก็รายการอื่นๆของ YWPB ทั้งสี่คนด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูเป็นเพื่อนกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย